อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเพิ่มทุนขยายทุนขยายกิจการได้เป็นอย่างดีทำให้คุณสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาล คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน คุณมีโอกาสได้รับเงินหมุนเวียน และคุณสามารถหมุนเงินได้ทันนะครับ จะทำให้ตัวคุณนั้นมีการงานที่ดี งานนั้นจะเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือมีตัวช่วยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการงาน คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2567 การที่ดวงดาวหลาย ๆ ดวงได้เคลื่อนย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลานี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับในการเช็คดวงหรือการตรวจดวงเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียด การที่เราจะทราบเวลาเกิดนะครับเราจะคำนวณในเรื่องของลัคนาราศีและถ้าเราทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราจะสามารถเช็คดวงและตรวจดวงของเราได้แบบละเอียดดวงนั้นจะเป็นดวงในจุดเกิดของเราแบบละเอียดว่าในช่วงที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในแต่ละเดือนนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นไปในรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมช่วงประจำเดือนตุลาคมปี 2567 การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมต้องบอกก่อนนะครับในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2567 นี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวในจุดเกิดของคุณได้สถิตอยู่ในราศีมีนในตำแหน่งของราศีมีนเรียกว่าตำแหน่งการเงินหรือกระดุมพระช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้จะทำให้คุณมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการงานและดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณและเป็นดาวลาภะได้สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะคือความสุขและความสำเร็จช่วงเวลาดังกล่าวคุณต้องเข้าสังคมหรือเขาเรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้การเงินของคุณไหลเข้าจากหลายๆช่องทางนะครับเราไปดูดาวดวงแรกที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2567 นั่นคือดาวพระพุธดาวพระพุธตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระพุธมาจากตำแหน่งมรณะและปุตตะดาวพระพุธตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในเรือนมรณะเล็งดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวจุดเกิดของคุณอาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาคมยังไม่ควรที่จะบริหารจัดการหรือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนอาจจะเกิดในเรื่องของความขัดแย้งคำพูดหรือปากเสียงกันได้หลังจากวันที่ 6 ตุลาคมปี 2567 ในเวลา 9:06 น.ดาวพระพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งของราศีตุลนั้นเรียกว่าตำแหน่งของสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จนะครับและดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ความสำเร็จอาจารย์มองว่าก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีเพราะดาวพระพุธมาจากเรือนที่เสียก็คือเรือนมรณะนะครับเราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระเกตดาวพระเกตตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระเกตได้สถิตอยู่ในราศีธนูในเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเพิ่มทุนขยายทุนขยายกิจการได้เป็นอย่างดี ดาวพระเกตจะช่วยสนับสนุนตัวคุณให้ส่งผลดี และการลงทุนนั้นอาจจะเกิดในเรื่องของความเสี่ยงน้อยลง ดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 9 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระเกตจะย้ายในเวลา 8:46 น.เข้าสู่ราศีพิจิก ในตำแหน่งของราศีพิจิกเขาเรียกว่าตำแหน่งการงานหรือกัมมะ การที่ดาวพระเกตเข้าสู่เรือนกัมมะจะทำให้ตัวคุณนั้นมีการงานที่ดี งานนั้นจะเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือมีตัวช่วยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการงาน เพราะดาวพระเกตถือว่าให้คุณกับตัวของคุณเอง เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ในราศีตุล ในตำแหน่งของราศีตุลนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งสุภะ สุภะคือความสุขและความสำเร็จ ช่วงเวลาดังกล่าวคุณยังมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น หลังจากวันที่ 16 ตุลาคมปี 2567 เวลา 7:07 น.ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในตำแหน่งของราศีพิจิกเขาเรียกว่าตำแหน่งกัมมะหรือการงาน สุภะย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นยังไง คุณจะมีความสุขในเรื่องของการงาน คุณจะทำงานให้ออกมาได้ดี และคุณจะทำงานให้เกิดความสำเร็จได้ง่าย และช่วงเวลาดังกล่าวคุณจะได้รับในเรื่องของการเงินที่ดี และดาวพระศุกร์ก็เล็งดาวพระฤหัสบดีซึ่งมาจากเรือนการเงินทำให้คุณสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาล คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน คุณมีโอกาสได้รับเงินหมุนเวียน และคุณสามารถหมุนเงินได้ทันนะครับ เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงที่ 17 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนปัตตนิคือคู่ครอง ดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ในราศีกัน ในตำแหน่งของราศีกันนั้นเรียกว่าตำแหน่งมรณะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนมรณะเป็นยังไงครับ จะทำให้คุณนั้นมีความขัดแย้งกับคู่ครอง แล้วชนพระราหูด้วยอาจจะทำให้เหนื่อยหน่อยในเรื่องของปัญหาคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนแรกถึงวันที่ 17 ตุลาคม คุณต้องระมัดระวังใครที่ไม่มีคู่อย่าเพิ่งหาคู่ ใครที่มีคู่แล้วช่วยประคับประคองให้ผ่านวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้นะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวดาวเดินเสียครับ หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมปี 2567 เวลา 22:57 น.ดาวพระอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะคือความสุขและความสำเร็จ และดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลในเรือนสุภะช่วงเวลาดังกล่าวปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวหรือคู่ครอง คนที่ไม่มีคู่อาจจะได้คู่ปัญหาในคู่ครองนั้นก็จะดีขึ้น จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จความรักกันเกิดขึ้น เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารมาจากเรือนกัมมะ และดาวพระอังคารมาจากเรือนสหัชชะ ดาวพระอังคารตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระอังคารอยู่ในราศีเมถุน ในตำแหน่งของราศีเมถุนเรียกว่าตำแหน่งปุตตะ ปุตตะคือบุตรและบริวาร เราอาจจะมีตัวช่วย คนอาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน อาจจะทำให้คนช่วยเหลือนั้นทำให้การงานคุณสำเร็จเพิ่มมากขึ้น หรือมีตัวช่วยที่จะทำให้คุณได้งานได้ง่ายขึ้น เราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 24 ตุลาคมปี 2567 ดาวพระพุธจะย้ายในเวลา 22:49 25 นาทีดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกเขาเรียกว่าตำแหน่งของการงานดาวพระพุธมาจากเรือนมรณะย้ายเข้าสู่เรือนการงานหลังจากวันที่ 24 การงานของคุณอาจจะมีเรื่องราวทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาปวดหัวเครียดบ้างหรืองานนั้นอาจจะยากขึ้นงานนั้นอาจจะยังไม่ได้ส่งผลสำเร็จแบบ 100% นะครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคมปี 2567 ครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายหรือเดินทางแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเป็นดวงในองค์รวมไม่ได้ก่อเกิดหรือผลเสียมากน้อยหรือเกิดการเคลื่อนย้ายของดวงดาวไม่ได้ทำร้ายดวงใครดวงหนึ่งนะครับใครที่อยากตรวจดวงแบบละเอียดในเรื่องของการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้อาจจะต้องทักหาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเพื่อจะตรวจดวงในเชิงลึกว่าดวงของใครเดินแบบไหนเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในช่องเพจ Facebook ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ